เฮ้ย เหมือนเลย เอาดิทำให้นานที่สุด ยังยังยังไม่หยุด
ข้างบนจะไม่ไหวกันอยู่แล้ว อ่ะ ดูไปก่อนดูไปก่อนดูไปชมไปกัน ชมไปกัน
ค่ะ อ่ะไบรท์ลองบรรยายก่อนสิว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ไอ้ไอ้
จ้องจ้องตากันด้วย
เริ่มแล้วเหรอ อันนี้คือเริ่มหรือยังครับ
จ้องตาจ้อง
ให้ให้สัญญาณไหมให้สัญญาณมา
โอเคให้สัญญาณแต่ว่าต้องจ้องตากันไว้ด้วยและบรรยายด้วย
อ่า จะหมดขวดแล้ว
ห้ามกระพริบตานะ
ห้า ห้าสี่สามสอง
อร่อยมากครับ อร่อย อร่อย นิ่ม ได้วิตามินซีหนึบ
ดูด้วยว่าใครกระพริบตาก่อนดูดูเลย
สุขภาพดี ไอวินไอวินกับพริบตา
เอากระพริบไปแล้วเหรอเอาวินแพ้ไปแล้ว
อ่า
พอได้มาถ่ายกับโออิชิคือชอบกิน
ชอบ
คือ
ขึ้นมาเลย
ชอบชอบตั้งนานแล้ว
ชอบเลย
เฮ้ย
ใช่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนหยุดก่อนเมื่อสักครู่เมื่อเมื่อสักครู่
ยังไงยังไง คะ
ดิฉันได้ยิน
ว่า
ดิฉันแบบว่าสติหลุดไปนิดนึงแต่ว่าได้ยินไบรท์หันมาพูดกับวินว่าชอบชอบมากชอบมาตั้งนานแล้ว
เดี๋ยว ที่ชอบเนี่ยหมายถึงชอบโออิชิพลัสซีเหรอครับ
ครับ ครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตอบเร็วยังอ่ะโอ้โหตอบแทนให้ด้วย
ใช่ชอบโออิชิ plus C หรือว่าชอบโออิชิ plus วินวะ
ชอบ